เดียวดายบนขุนเขาที่สูงสุดเกินฝัน ดวงชะตาช่างเย้ยยันควันเมฆหมอกมนมัวก้าวเดินอย่างลำพังแกร่งกล้าไม่กลัวจงก้าวเดินสู้ไป เขาสูงสูงกว้างใหญ่ในนั้นมีเพศภัยกลัวใหญ่เราผู้กล้าข้าจึงก้าวต่อไป แม้เส้นทางมืดมน ทนเดินทางแสนไกล เหลือบมองแสงจันทราพาให้ฉันมุ่งไป พร้อมแล้วจะโบยบินโผพินในแดนกว้างหาทางสว่างดังฝัน พร้อมแล้วจะกางปีกเหมือนตัวผีเสื้อนั้นพรันก็โบยบินไปไกล เดียวดายบนขุนเขาที่สูงสุดเกินฝัน ดวงชะตาช่างเย้ยยันควันเมฆหมอกมนมัวก้าวเดินอย่างลำพังแกร่งกล้าไม่กลัวจงก้าวเดินสู้ไป เขาสูงสูงกว้างใหญ่ในนั้นมีเพศภัยกลัวใหญ่เราผู้กล้าข้าจึงก้าวต่อไป แม้เส้นทางมืดมน ทนเดินทางแสนไกล เหลือบมองแสงจันทราพาให้ฉันมุ่งไป พร้อมแล้วจะโบยบินโผพินในแดนกว้างหาทางสว่างดังฝัน พร้อมแล้วจะกางปีกเหมือนตัวผีเสื้อนั้นพรันก็โบยบินไปไกล ชีวิตอันกล้าแกร่งไม่แพ้โชคชะตาภูมิใจในตัวข้ายืนท้าทายคลื่นลมกลมเกลียวมีพลัง ยังมีกำลังใจ จะปีนยอดเขาชันประชันฟากฟ้าสุดไกล ครับ กระบี่ไร้เทียมทานนะครับในภาคภาษาไทยนะฮะภาคภาษาไทยนี้ผมแปลเองนะครับ ผมแปลเองแล้วก็ถอดความจะเรียกว่าถอดความก่อนนะฮะไม่ใช่แปลนะฮะถอดความจากเนื้อภาษาจีนนะฮะแล้วก็แปลมาเป็นไทยนะฮะแล้วก็มาเรียบเรียงฮะมาเรียบเรียงใหม่นะฮะ เมื่อวานนี้ผมร้องไปแล้วรอบหนึ่งให้คุณแม่มดนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เทปเมื่อวานนี้ไอ คลิปเมื่อวานนี้ทั้งคลิปเนี่ยฮะ2 ชั่วโมงนะครับมันเสียนะครับมัน error นะฮะไม่สามารถจะบันทึกออกมาเป็นคลิปได้นะครับ วันนี้เลยอยากจะร้องเพลงนี้อยากร้องอีกรอบนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าคุณแม่มดมาเดี๋ยวร้องให้อีกรอบนะฮะสวัสดีนะครับทุกท่านครับคุณลูกยอนะครับคุณปีแอร์นะฮะสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ JKO Variety นะครับ